อ้าวละครับกราบยีผมมาพบกันแล้วผมระดับนิจายระบบคัดลอกผสมนะผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานนี้ดีกว่าค่ะ สัตว์ร้อยแห่นะที่ทำการดูดซับพลังงานแห่นะมามากกว่าหกสิบครั้งนั้นมันแทบจะมีค่าอะไรเลยสำหรับตัวตนดังชีจาเพราะเขาสามารถสังหารพวกมันได้อย่างง่ายดายแต่อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่เรื่องง่ายมากนักที่จะทำการค้นหาสัตว์ร้ายแห่นะที่ทำการดูดซับพลังงานแห่นะมากกว่าหกสิบครั้งแม้ว่าเขานั้นจะมีความแข็งแกร่งที่อาจจะเทียบเท่ากับผู้จงโคพันขั้นสีก็ตามแต่เขาก็ไม่กล้าที่ออกตามหาสัตว์ตาไม่เช่นนั้นเขาก็อาจจะพบกับความตายก็เป็นไปได้และการที่เทียนได้มอบเลือดแห่นะและกระดูกแห่นะจำนวนมากออกมาจะเห็นได้ชัดว่าเขานั้นจะต้องเป็นคนสังหารสัตว์ร้ายแห่นะที่ดูดซับพลังงานแห่นะหกสิบครั้งตัวนี้อย่างแน่นอนแม้ว่าชีจางจะตกตะลึงกับการเกี่ยวของเย่เทียนแต่เขาก็ไม่ทำการกล่าวทำอะไรเพราะท้ายสุดแล้วการที่เทียนสามารถสังหารสัตว์ร้ายตนนี้ลงได้แม้ว่าสถานการณ์มันจะเป็นอย่างไรก็ตามมันก็ถือว่าเป็นเรื่องของเย่เทียนเองและเขาเองก็ไม่คุ้นเคยกับเย่เทียนมากนักดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติแล้วที่เขาจะไม่ทำการกล่าวถามหลังจากนั้นเขาก็จะสิ้นการแลกเปลี่ยนและส่งคะแนนคืนให้กับเย่เทียนเลือดแหนะและกระดูกแหนะจำนวนมากที่มาจากสัตว์ร้ายแหนะหกสิบครั้งนั้นสามารถแลกเปลี่ยนคะแนนได้ทั้งหมด สามหมื่น คะแนนซึ่งมูลค่าของคะแนนเหล่านี้ไม่ได้ต่ำเลยเพราะศิลาแหนะระดับสูงสุดนั้นต้องการเพียงแค่ห้าสิบคะแนนในการแลกเปลี่ยนเท่านั้นดังนั้นจะสามารถจินตนาการได้ว่ามูลค่าของแต้มคะแนน สามหมื่น คะแนนนั้นมันมีมากมายไม่เพียงใดเดิมทีมูลค่าคะแนนโดยรวมของเย่เทียนนั้นมีมากกว่าหนึ่งร้อยแต้มเท่านั้นซึ่งแม้รับมาจากการแลกเปลี่ยนเลือดแหนะก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้เย่เทียนมีคะแนนสมทบทั้งหมด สามหมื่น คะแนนซึ่งมันได้พอแล้วที่ทำให้เขานั้นแลกเปลี่ยนสมบัติดีๆมากมายได้และในความเป็นจริงแล้วถ้าหากสมาชิกคนอื่นของนิกายเทพเฟิงไห่ได้รับเลือดแห่นะและกระดูกแห่นะบาพวกเขาก็แทบจะไม่ทำการแลกเปลี่ยนมันเป็นคะแนนเพราะพวกเขาต้องการที่ใช้มันกับตัวเองดังนั้นจึงมีความยากเป็นอย่างยิ่งที่ขอบเขตผู้จงโคพรขั้นหกอย่างเช่นเย่เทียนนันจะมอบเลือดแหนะและกระดูกแหนะที่ดูดซับพลังงานแหนะมากกว่าสิบครั้งเพื่อทำการแลกเปลี่ยนคะแนนข้าต้องการแลกเปลี่ยนศิลาแหนะระดับสูงสุดในที่นี้มีบันใบเย่เทียนได้ทำการกล่าวถามจีหยางได้ทำการตรวจสอบและได้กล่าวออกมาว่ามีเพียงแค่ศิลาแหนะระดับสูงเท่านั้นซึ่งมันมีอยู่เพียงหกก้อนจะทำการแลกเปลี่ยนมาทั้งหมดศิลาแหนะระดับสูงต้องใช้คะแนนสมทบห้าสิบคะแนนดังนั้นถ้าหากเขาทำการแลกเปลี่ยนหกชิ้นมันนั้นก็ได้เท่ากับสามร้อยคะแนนเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วด้วยความช่วยเหลือของศิลาแหนะระดับสูงทั้งหกนี้มันนั้นก็เทียบเท่ากับเย่เทียนได้ขัดเกลาเลือดแหนะที่มีพลังงานแหนะมากกว่าหกสิบครั้งด้วยซ้ำแต่ผู้ตนคนอื่นนั้นไม่สามารถใช้งานศิลาแหนะระดับสูงได้ ดังนั้นเสียราแหนะดับสู่จึงแทบไม่มีผู้ตนคนใดสนใจเกี่ยวกับบ้านหลังจากที่เทียนทำการแลกเปลี่ยนศิลาแหนะทั้งหมดหกก้อนแล้วเขาก็ได้เดินทางออกจากที่แห่งนี้และกลับสู่วิหารเป็นความมืดและในวันต่อมาร่างเขาตกคนเดเทียนก็ได้ใช้ศิลาแหนะดับสูงเหล่านี้เพื่อทำการฝึกฝนหมื่นต้นกำเนิดหวนคืนสู่ซากปรักพังและทำการปรับปรุงเพื่อพ้องของทักษะร่างกายแหนะนี้ทีละขั้นตอนซึ่งมันได้ทำให้ร่างกายแหนะของเขามีความเหมาะสมสำหรับร่างกายหลักมากยิ่งขึ้นและในทางกลับกันเขานั้นก็ได้ใช้ร่างคัดลอกของเขาอีกตนหนึ่งเพื่อทำการออกค้นหาสัตว์ร้ายแหนะเป็นครั้งคราวและในเวลาอันรวดเร็วเวลาหนึ่งแปทินแห่งความมืดก็ได้ผ่านไปในช่วงเวลาหนึ่งแปทินแห่งความมืดนี้เย่เทียนได้ทำการสังหารสัตว์ร้ายแหนะได้ทั้งหมดหกตัวและมันนั้นก็ถือว่าเป็นการเกี่ยวเทียงข้างใหญ่โตแถมเขายังได้เดินทางกลับไปยังอาณาจักรเทียนดินอีกด้วยเพื่อทำการแลกเปลี่ยนศิลาแหนะดับสูงหลายร้อยก้อนจากนิกายเทพไห่นั่นเองและภายใต้คำขอของเย่เทียนกิตตันเหนะที่เขาทำการแลกเปลี่ยนมาก็ล้วนมาจากโลกที่ต่างกันโดยในพวกมันจึงมีกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดมาจากโลกที่ต่างกันซึ่งมันนั้นตรงตามข้อกำหนดในการฝึกฝนทักษะหมื่นต้นกำเนิดหวนคืนสู่ซากปรักพังเพราะท้ายที่สุดแล้วร่างกายแหนะแนวเขตผู้จงโคภาของทักษะหมื่นต้นกำเนิดหวนคืนสู่ซากปรักพังนั้นก็จำเป็นจะต้องควบแน่นกฎเกณฑ์ที่มาจากต่างโลกจำนวนมากและพวกมันจะต้องเป็นกฎเกณฑ์ที่มีความแตกต่างกันเพื่อที่จะทำให้ร่างกายแหนะแนวเขตผู้จงโคพันดังกล่าวมีความก้าวหน้าต่อไปได้ดังนั้นศิลาแหนะเหล่านี้ที่มาจากโลกที่แตกต่างจึงสามารถทดแทนเลือดแหนะได้และด้วยศิลาแหนะระดับสูงนับร้อยก้อนควบคู่ไปกับร่างกายคารอกของเย่เทียนเย่เทียนจะสามารถปรับปรุงทักษะหมื่นต้นกำเนิดหวนคืนสู่ซากปรักพังให้ไปอยู่แนวเขตสมบูรณ์แบบในขั้นแรกได้สำเร็จซึ่งถ้าหากเป็นผู้ตนคนอื่นพวกเขาไม่มีทางที่ทำให้ทักษะหมื่นต้นกำเนิดหวนคืนสู่ซากปรักพังอันดีไปอยู่ในขอบเขตความสมบูรณ์แบบได้อย่างแน่นอนมันโชคดีไปอย่างมากที่เทียนครอบครองพรสวรรค์นิรันดร์แห่งความแหนะและทักษะลับแห่งความแหนะไม่เช่นนั้นถ้าหากเย่เทียนยังคงทำเพียรดูดซับพลังงานแหนะที่มาจากเลือดหายนะเย่เทียนก็จำเป็นจะต้องมีเลือดหายนะจำนวนมากเพื่อบรรลุถึงขั้นตอนดังกล่าวต้องบอกเลยว่าการฝึกฝนร่างกายหายนะแนวเขตผู้จงโคภาระดับสูงดันมันจำเป็นจะต้องใช้ทรัพยากรมากเกินไปและถ้าหากเย่เทียนต้องการซ่อมแซมข้อบกพร่องของทักษะหมื่นต้นกำเนิดหวนคืนสู่ซากปรักพังการใช้ทรัพยากรของเย่เทียนดันอาจจะมากกว่าปกตินับสิบเท่าในเวลานี้คิดตั้นหายนะดับสูงได้ถูกขัดเกลาไปโดยเย่เทียนอย่างต่อเนื่องและแล้วในที่สุดในวันนี้ร่างกายแหนะของเย่เทียนก็ประสบความสำเร็จในการฝึกฝนทักษะหมื่นต้นกำเนิดหวนคืนสู่ซากปรักพังในขอบเขตความสมบูรณ์แบบในระดับแรกได้สำเร็จโดยมันไม่ได้มีข้อบกพร่องใดๆซึ่งตัวตนหลักของเขานั้นจะสามารถฝึกฝนมันได้อย่างสมบูรณ์และด้วยทักษะหมื่นต้นกำเนิดหวนคืนสู่ซากปรักพังที่ในขอบเขตความสมบูรณ์แบบขั้นที่หนึ่งมันก็จะสามารถทำให้ผู้ตนที่ในขอบเขตผู้จงโคพันขั้นหกมีความแข็งแกร่งมากกว่าขอบเขตผู้จงโคพันขั้นหก ที่ไม่มีร่างกายแห่นัดแนวเขตผู้จงโคพันถึงสามเท่าแต่ทักษะหมื่นต้นกำเนิดหวนคืนสู่ซากปรักพังดันมันเป็นร่างกายแห่นะแนวเขตผู้จงโคพันระดับสูงดังนั้นมันจะมีความแข็งแกร่งมากกว่าเก้าเท่าและยิ่งไปกว่านั้นเย่เทียนจะได้วางรากฐานสูงสุดได้แล้วและเมื่อเย่เทียนก้าวเข้าสู่ขอบเขตผู้จงโคพันขั้นห้าที่ทักษะหมื่นต้นกำเนิดหวนคืนสู่ซากปรักพังมันก็จะทำให้ทักษะดังกล่าวนั้นเข้าสู่ขอบเขตคอซูนแปดในระดับที่สองในเวลาเดียวกันซึ่งเขาจะมีความแข็งแกร่งมากกว่าขอบเขตผู้จงโคพันระดับปกติมากกว่าเก้าเท่าหรืออาจจะแข็งแกร่งมากกว่าขอบเขตผู้จงโคพันในระดับเดียวกันมากกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ เท่าด้วยซ้ำร่างกายแห่นัดแนวเขตผู้จงโคพันที่มีความแข็งแกร่งมากกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ เท่านั้นแนวคิดนี้คืออะไรอย่างนั้นเหรอเย่เทียนจะสามารถสังหารขอบเขตผู้จงโคพันที่มีระดับเดียวกันกับเขาได้อย่างง่ายดายนั่นเองเพราะอย่างไรก็ตามถ้าหากร่างกายแห่นัดแนวเขตผู้จงโคพันระดับสูงอื่นๆยังมีข้อพร่องอยู่และพวกเขาจะไม่สามารถแก้ไขมันได้มันนั้นก็เป็นเรื่องยากเกินไปที่พวกเขาจะสามารถฝึกฝนมันจนถึงระดับสมบูรณ์แบบในขอบเขตขั้นแรกได้สำเร็จซึ่งในเวลานั้นรากฐานการเพาะของพวกเขาจะไปถึงขอบเขตความสำเร็จขั้นต่ำหรือแม้แต่ระดับเริ่มต้นด้วยซ้ำและมันจะมีความแข็งแกร่งมากกว่าร่างกายแหนะในขอบเขตผู้จงโคพันทั่วไปเพียงแค่เล็กน้อยซึ่งมันไม่ได้ประโยชน์อะไรมากนักแต่เย่เทียนนั้นสามารถทำให้ร่างกายแหนะในขอบเขตผู้จงโคพันของเขาไปถึงขอบเขตความสมบูรณ์แบบขั้นแรกได้สำเร็จและถ้าหากทุกระดับของเขายังคงอยู่ในขอบเขตความสมบูรณ์แบบเมื่อเขาเดินทางไปถึงขอบเขตผู้จงโคพันขั้นหนึ่งความแข็งแกร่งของเย่เทียนจะสามารถสังหารขอบเขตผู้จงโคพันขั้นหนึ่งได้ในเวลาเพียงไม่กี่ปีเท่านั้นซึ่งในเวลานั้นเขาจะเป็นผู้จงโคพันในขอบเขตผู้จงโคพันอย่างแท้จริงและยังมีความเป็นไปได้ที่ขอบเขตผู้จงโคพันขั้นหนึ่งของเขานั้นจะสามารถต่อสู้กับระดับอนันต์ได้ร่างกายแห่นัดแนวเขตผู้จงโคพันของเรานั้นได้เสร็จสิ้นกระฝนจนถึงขอบเขตความสมบูรณ์แบบขั้นแรกได้สำเร็จแล้วซึ่งพลังการต่อสู้ภายในปัจจุบันของเรานั้นได้อยู่ในขอบเขตผู้จงโคพันขั้นห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่าเราจะไม่สร้างทักษะวัชชนในขอบเขตผู้จงโคพันก็ตามเย่เทียนได้คิดกับตัวเองดังนั้นในเวลานี้มันจะถึงเวลาที่เขาจะสร้างทักษะบาสโตนแนวเขตผู้จงโคพันขึ้นมาแล้วดังนั้นในวันต่อมาเย่เทียนจึงได้ใช้คะแนนสมทบของเขาเพื่อทำการแลกเปลี่ยนเนื้อหารัในการเพาะใจทักษะบาสโตนแนวเขตผู้จงโคพันมาจากนิกายเทพเฟิงไห่ซึ่งข้อมูลดังกล่าวนั้นดูเหมือนจะคลุมเครือไปอย่างมากแต่มันก็สามารถช่วยเหลือเย่เทียนให้มีทางเลือกได้มากมายไม่ว่าจะเป็นผู้ตนในต่างโลกหรือขอบเขตผู้จงโคพันขั้นหกในโลกนิรันดร์ที่เหมือนกับอาณาจักรเทนดินถ้าหากพวกเขาต้องการยกระดับกลายเป็นขอบเขตผู้จงโคพันขั้นห้าเขานั้นจะต้องสร้างทักษะบาชนในขอบเขตผู้จงโคพันขึ้นมาเช่นทักษะการต่อสู้แนวเขตผู้จงโคพันทักษะการป้องกันแนวเขตผู้จงโคพันหรือแม้แต่ทักษะอื่นๆในประเภทที่ในขอบเขตผู้จงโคพันเหมือนกันแต่ทักษะแนวเขตผู้จงโคพันนั้นจำเป็นจะต้องใช้กฎเกณฑ์ของโลกนิรันดร์ที่เป็นกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดระดับที่สูงกว่ากฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกทั่วไปและภายใต้สถานการณ์ปกติ มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ขอบเขตผู้จงโคพันขั้นห้าแบบทั่วไปจะสามารถเข้าใจทักษะแนวเขตผู้จงโคพันได้ดังนั้นเป็นเพราะเหตุนี้เองขอบเขตผู้จงโคพันขั้นหกตัวมันนำไปทั่วจึงได้ติดอยู่ในขอบเขตนี้และไม่สามารถยกระดับกลายเป็นขอบเขตผู้จงโคพันขั้นห้าได้แต่มันก็มีสามวิธีที่ใช้กันโดยทั่วไปสำหรับขอบเขตผู้จงโคพันขั้นหกที่ต้องการยกระดับกลายเป็นขอบเขตผู้จงโคพันขั้นห้าวิธีแรกก็คือการอยู่ในโลกนิรันดร์เพื่อทำการเรียนรู้กฎเกณฑ์ต้นกำเนิดเป็นเวลาอันยาวนานซึ่งตราบใดที่พวกเขามีศักยภาพมากพอภายในสักวันหนึ่งพวกเขาจะสามารถเข้าใจกฎเกณฑ์ของโลกนิรันดร์ได้อย่างสมบูรณ์และสร้างทักษะแนวเขตผู้จงโคพันขึ้นมาได้ส่วนวิธีการที่สองก็คือการเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์ผ่านโลกปกติที่ถือกำเนิดขึ้นในโลกนิรันดร์เพื่อทำการสร้างทักษะแนวเขตผู้จงโคพันซึ่งวิธีดังกล่าวนั้นสามารถยกระดับความเข้าใจรวดเร็วไปอย่างมากและตราบใดที่พวกเขามีศักยภาพมากพอพวกเขาจะสามารถสร้างทักษะแนวเขตผู้จงโคพันได้เกือบทุกชนิดแต่อย่างไรก็ตามกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์นั้นมีค่ามากเกินไปและขอบเขตผู้จงโคพันระดับทั่วไปก็ไม่สามารถที่จะรับมันไปได้มีเพียงกอรังที่มีชื่อเสียงระดับศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังอย่างมากเท่านั้นที่มีโลกปกติในโลกนิรันดร์และครอบครองกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์เอาไว้ส่วนวิธีสามก็คือการดูดซับพลังงานแต่เม็ดจากกฎเกณฑ์แห่งนิรันดร์ซึ่งวิธีดังกล่าวนั้นมีเพียงแค่ขอบเขตผู้จงโคพันระดับสูงสุดเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถใช้สมบัติหายากจำนวนไปทั่วเพื่อรองการกฎเกณฑ์ของโลกนิรันดร์ขึ้นมาผ่านการเล่นได้แปรธาตุและทำการรองการกฎเกณฑ์ของโลกนิรันดร์ให้มันถูกรวมกลายเป็นเม็ดยาเม็ดหนึ่งและเปลี่ยนให้เม็ดยาเม็ดนี้กลายเป็นเม็ดยากฎเกณฑ์นิรันดร์หลังจากที่คุณทำการขัดเกลาเม็ดยากฎเกณฑ์นิรันดร์นี้คุณจะสามารถเชื่อมต่อกับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์ได้โดยตรงซึ่งมันจะสามารถทำให้คุณสร้างทักษะแนวเขตผู้จงโคพันขึ้นมาได้อย่างง่ายดายนี่คือสามวิธีที่ถูกใช้กันมากที่สุดในอาณาจักรเทียนดินซึ่งมันมีขอบเขตผู้จงโคพันขั้นหกจำนวนไปทั่วที่ต้องการได้รับเม็ดจากกฎเกณฑ์เฮรันโดยพวกเขาจึงได้ทำการสะสมทรัพยากรจำนวนไปทั่วเป็นเวลามากกว่าหลายหมื่นแฮนะเพื่อทำการซื้อเม็ดจากกฎเกณฑ์นิรันดร์ดังกล่าวซึ่งมูลค่าของยากฎเกณฑ์นิรันดร์นั้นถ้าหากวัดกันด้วยมูลค่าของคริสตัลกำเนิดมันนั้นมีมูลค่าเท่ากับสิบล้านคริสตัลกำเนิดซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ขอบเขตผู้จงโคพันระดับทั่วไปจะสามารถหาได้อย่างแน่นอนแต่อย่างใดก็ตามเย่เทียนจะไม่เลือกวิธีการที่สามแม้ว่าวิธีการที่สามนั้นจะสามารถช่วยเขายกระดับกลายเป็นขอบเขตผู้จงโคพันขั้นห้าได้แต่มันค่อนข้างยากที่เขาจะสามารถปรับปรุงความแข็งของเขาได้ในอนาคตซึ่งมันจะได้กว่าวิธีการที่สองไปอย่างบ้าและถ้าหากเป็นเมื่อก่อนเย่เทียนจะไม่สามารถยกระดับกลายเป็นขอบเขตผู้จงโคพันขั้นห้าด้วยวิธีการที่สองได้อย่างแน่นอนแต่ตอนนี้เย่เทียนได้เข้าร่วมกับนิกายเทเบิงไฮแรและนิกายเทเบิงไฮ ก็ครอบครองกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดอยู่ซึ่งเขานั้นเพียงแค่ต้องจ่ายด้วยคะแนนบางส่วนเท่านั้นในการที่เข้าไปใช้งานกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดนี่จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ขอบเขตผู้จงโคพันจำนวนไปทั่วก็การเข้าร่วมก่อร่างที่มีเสียงระดับศักดิ์สิทธิ์ในตอนนี้เราได้เข้าร่วมกับนิกายที่เพิ่งให้แล้วดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่เราจะสามารถใช้กฎเกณฑ์ต้นกำเนิดหรือสมบัติบางอย่างของนิกายเทเฟิงไห่เพื่อที่จะทำเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของนิรันดร์ได้ซึ่งเรานั้นไม่ใช่คนโง่ที่จะไม่ใช้คุณสมบัติพิเศษตอนนี้เย่เทียนได้กล่าวมาด้วยรอยยิ้มโดยนั้นเย่เทียนจึงมีเรื่องที่จะพึ่งพาเวลาอันยาวนานเพื่อทำเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดอย่างช้าๆซึ่งมันเป็นการทำที่สิ้นเปลืองเวลาสำหรับขอบเขตผู้จงโคพันเช่นข่าวแต่แน่นอนว่าแม้ว่าสมาชิกระดับผู้อาวุโสของนิกายเทเฟิงไห่จะมีคุณสมบัติในการเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดและใช้สมบัติต่างๆของนิกายเทเฟิงไห่เพื่อทำเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดได้แต่มูลค่าที่พวกเขาจะต้องจ่ายนั้นก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงเช่นกันแม้ว่าจะเป็นกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดระดับทั่วไปการหัวใจในเวลาเพียงแค่หนึ่งอาณาจักรจำเป็นจะต้องใช้คะแนนในการเข้าร่วมมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนนและถ้าหากเขาต้องการที่ใช้เวลาประมาณหนึ่งเวทีแห่งความมืดมันนั้นก็ต้องใช้คะแนนสมทบมากกว่าหนึ่งล้านคะแนนดังนั้นถ้าหากคุณต้องการที่เข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดหรือใช้สมบัติต่างๆไปเวลานานมันนั้นจะเป็นการฟุ่มเฟือยไปอย่างมากและขอบเขตผู้จงโคพันธุบันบ้าก็ไม่ได้มีคะแนนสมทบมากถึงขนาดนั้นซึ่งมูลค่าคะแนนสมทบภายในปัจจุบันของเย่เทียมีอยู่หลายแสนคะแนนเพราะในตอนนี้คะแนนสมทบในมือของเขานั้นแทบจะไม่ถูกใช้ออกไปเลยเพราะท้ายสุดแล้วการซื้อคิดตั้นไหนะระดับสูงจำนวนหลายร้อยก้อนนั้นก็ไม่จำเป็นจะได้คะแนนสมทบมากนักเขาได้ใช้คะแนนสมทบไปเพียงหลายหมื่นคะแนนเท่านั้นนอกจากนี้เย่เทียนยังได้ซื้อสมบัติอื่นๆและมอบมันให้กับพ่อของเขาเช่นการแลกเปลี่ยนสมบัติจากพระโลหิตบิดาซึ่งเขาได้ใช้คะแนนบางส่วนดังนั้นตอนนี้เย่เทียนจึงมีคะแนนสมทบเดียวอยู่ประมาณ สองแสนหกหมื่น คะแนนซึ่งคะแนนดังกล่าวนั้นมันก็มากเพียงพอแล้วสำหรับการที่เขาจะสามารถเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดได้เป็นเวลานานเพราะเขาต้องการใช้กฎเกณฑ์ต้นกำเนิดแค่ครั้งคราวเท่านั้นเพื่อสร้างทักษะแนวเขตผู้จงโคพังขึ้นมาและใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ดังกล่าวในการเข้าสู่ขอบเขตผู้จงโคพังขั้นห้าณอาณาจักรเทียนดินร่างคาร์ลของเย่เทียนเดินทางกลับมาอย่างที่แห่งนี้อีกครั้งหลังจากนั้นเย่เทียนก็เดินทางมาที่สำนักงานใหญ่ของนิกายเทียนเฟิงไห่ซึ่งมันก็คือภูเขาวูเฟิงและแน่นอนว่าด้วยสถานะของเย่เทียนเขาจะสามารถเข้าไปได้เฉพาะบริเวณรอบนอกของภูเขาวูเฟิงได้เท่านั้นและถ้าหากเขาต้องการเข้าสู่ขอบเขตเป็นได้อย่างน้อยสถานะของเขาก็ต้องเป็นสมาชิกระดับสูงให้ได้เสียก่อนและในเวลานี้เย่เทียนก็เดินทางมาที่ภูเขาจูจาที่ตั้งอยู่ในภูเขาวูเฟิงอีกทีซึ่งมันมีสมบัติสวรรค์ประจำการอยู่ในที่แห่งนี้ เรียกว่าป่าจิวจางซึ่งป่าจิวจางนั้นเป็นสมบัติแห่งสวรรค์ที่ประกอบไปด้วยกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดเฮรันทั้งหมดสามประการได้แก่ขอบเขตความแข็งแกร่งขอบเขตการป้องกันและขอบเขตความเร็วซึ่งพวกมันนั้นถือเป็นกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดพื้นฐานที่สุดและยังถือว่าเป็นกฎเกณฑ์ที่สำคัญที่สุดอีกด้วยดังนั้นขอบเขตผู้ดวงโคพันจึงเลือกที่จะทำเข้าใจปาจิวอย่างดีซึ่งถือว่าเป็นสมบัติสวรรค์แม้ว่ามันจะเป็นเพียงกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดพื้นฐานแต่กฎเกณฑ์เหล่านี้ก็มีความเหมาะสมที่สุดสำหรับเย่เทียนเช่นกันและถ้าหากคุณต้องการที่จะทำเข้าใจเกี่ยวกับปาจิวจางตอนนี้ราคาที่คุณจะต้องจ่ายนั้นก็สูงมากกว่าทั่วไปคุณจำเป็นจะต้องจ่ายราคา สามพัน คะแนนในการวัดแต่เป็นเวลาหนึ่งอาณาจักรณบนภูเขาจิวจางเย่เทียนได้ยืนอยู่หน้าประตูมิติอันดับสามและส่งมอบตราประจำตัวของเขาให้กับผู้ทักแนวเขตผู้จงโคพานที่เฝ้าดูอยู่ในที่แห่งนี้ก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่ประตูมิติอันดับที่สามถ้าหากจะพูดกันตามจริงแล้วก็ป่าจิวจางนั้นไม่ได้อยู่ในภูเขาจิวจางแต่มันนั้นได้อยู่ในช่องว่างเวลาในมิติพิเศษที่ตรงกันข้ามกับภูเขาจิวจางยกตัวอย่างเช่นคุณจะสามารถเดินทางเข้าไปภายในมิติในเวลาดังกล่าวผ่านประตูมิติอันดับที่สามเท่านั้นเพื่อที่จะทำเข้าใจเกี่ยวกับป่าจิวจางตัวนี้ไม่เช่นนั้นคุณจะไม่สามารถเข้าไปได้นิกายเทเฟิงไห่นั้นให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดทุกประเภทโดยพวกเขาจะเดินสร้างประตูมิติอันดับที่สามขึ้นมาและเมื่อเย่เทียนเดินทางออกมาจากประตูมิติอันดับที่สามเย่เทียนก็สามารถรับรู้ได้ถึงขอบเขตผู้จงโคพันมากมายซึ่งมันมีผู้ตนหลายคนที่มีอาร่าเกินกว่าจินตนาการของเขาและพวกมันก็สามารถสังหารเย่เทียนได้ในทันทีหลังจากที่เขาเดินทางผ่านประตูมิติอันดับที่สามเข้ามาเย่เทียนก็มาถึงช่องว่างเวลาในมิติพิเศษซึ่งในที่แห่งนี้มันได้มีแท่นดอกบัวลอยอยู่ในความว่างเปล่าซึ่งมันก็มีขอบเขตผู้ยงโคพันบางคนที่นั่งสมาธิอยู่บนแท่นดอกบัวบางอันพวกเขานั้นกำลังวัดใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์ดูและจากกลางของมิติในเวลาพิเศษนี้ก็มีปลาสีดำตัวใหญ่ที่แผ่ออร่าอันน่าสะพรึงกลัวออกมาหลายล้านบาทและมันก็กำลังบิดตัวไปมาเพราะมันนั้นได้ถูกล่ามโซ่ออกไปและไม่สามารถที่จะแยกออกจากที่แห่งนี้ได้นี่เลยคือปลาจูจาเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจเมื่อมองจากภายนอกแล้ววัตถุสวรรค์ตัวดังกล่าวดูเหมือนจะไม่ใช่วัตถุสวรรค์ที่ตกตายไปแล้วแต่มันนั้นกลับมีชีวิตอยู่ดังนั้นเย่เทียนจึงได้ใช้พรสวรรค์ในการคัดลอกของเขาเพื่อทำการตรวจสอบแต่เขานั้นกลับไม่ค้นพบพรสวรรค์ใดๆซึ่งมันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าปลาสีดำตัวใหญ่ตัวนี้ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนั่นเองเพราะในความจริงแล้วสมบัติสวรรค์ส่วนใดปกตินั้นจะถือกำเนิดขึ้นมาเป็นเวลานานมากแล้วแม้ว่ารูปร่างภายนอกของพวกมันนั้นมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับสิ่งมีชีวิตปกติแต่พวกมันนั้นก็ยังคงเป็นวัตถุสวรรค์พวกมันนั้นถือว่าเป็นสมบัติชนิดหนึ่งไม่ใช่สิ่งมีชีวิตซึ่งปลาจิวจางตัวนี้ได้ถูกปิดกั้นเอาไว้ และแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่สามารถเข้าใจกฎเกณฑ์นิรันดร์จากปาจิวจางตัวนี้จากมิติแห่งอื่นได้พวกเขาจำเป็นจะต้องอยู่ในแท่นดอกบัวเพื่อทำการเชื่อมต่อกับปาจิวจางผ่านแท่นดอกบัวดังกล่าวเพื่อถึงหัวใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดอันพิรันของปาจิวจางนั่นเองซึ่งเย่เทียนเองก็เลือกแท่นดอกบัวที่ว่างเปล่าและทำการนั่งมันอยู่บนนั้นและในทันทีที่จิตสำนึกของเขาสามารถสัมผัสถึงปาจิวจางผ่านแท่นดอกบัวดังกล่าวนี้ปุ้มจิตสำนึกของเย่เทียนกำลังเฝ้าดูปาจิวจางผ่านการเคลื่อนไหวของมันทุกชนิดและภายในจิตสำนึกของเย่เทียนการกระทำของปาจิวจางทั้งหมดนั้นก็เป็นเสมือนกับปกติของเกณฑ์ต้นกำเนิดต่างๆซึ่งกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของนิรันดร์นั้นมันมีระดับเกินกว่ากฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกปกติและแม้แต่ผู้ที่เรียกตัวเองว่ากฎเกณฑ์ต้นกำเนิดที่มาจากดาวยิ่งใหญ่ของโลกต่างๆก็ยังเป็นเพียงแค่นพตนในที่แห่งเดียวซึ่งมันห่างไกลจากกฎเกณฑ์ในที่แห่งนี้ไปอย่างมากความแข็งแกร่งความเร็วและพลังป้องกันเย่เทียนสามารถรับรู้ได้ถึงกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดนิรันดร์ทั้งสามนี้และเขาก็สามารถไปถึงทะเลกฎเกณฑ์นิรันดร์อันกว้างใหญ่ได้อย่างแท้จริงซึ่งภายในกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดนิรันดร์ทั้งสามนี้เย่เทียนเรียกกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดด้านพละกำลังเป็นอันดับแรกอย่างไม่ลังเลแม้ว่าความเร็วและพลังป้องกันนั้นก็สามารถเพิ่มพลังต่อสู้ได้เช่นกันแต่มันจะมีค่ามากกว่าในการใช้ชีวิตซึ่งในตอนนี้เย่เทียนไม่ต้องการทักษะในการใช้ชีวิตดังนั้นจะเป็นเรื่องปกติแล้วที่เขาจะเลือกกฎเกณฑ์ด้านความแข็งแกร่งเพราะโดยปกติแล้วเย่เทียนทำการต่อสู้ด้วยร่างกายภายนอกของเขาซึ่งแม้ว่าร่างกายภายนอกของเขานั้นจะร่วงโรยแต่มันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากนักดังนั้นความแข็งแกร่งจึงมีประโยชน์ต่อเย่เทียนมากกว่าและถ้าหากเขาสามารถเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดได้เพียงอย่างเดียวตอนนี้ก็จะพยายามใช้ทักษะบาชนในขอบเขตผู้จงโคพันประเภทความแข็งแกร่งขึ้นมาซึ่งมันจะสามารถเพิ่มพลังต่อสู้ของเขานั้นได้ไปอย่างมากดังนั้นในวันต่อมาเย่เทียนจึงเรียกมาเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์ประเภทความแข็งแกร่งหรือเมื่อเทียบกับขอบเขตผู้จงโคพันคนอื่นความได้เปรียบของเย่เทียนนั้นไม่ได้สูงมากนักแม้ว่าเขาจะมีพรสวรรค์อปชนระดับสูงสุดมากกว่าแต่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์มากนักสำหรับการทำเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดที่มาจากโลกแห่งนิรันดร์เว้นแต่ว่าเย่เทียนได้รับพรสวรรค์นิรันดร์ประเภทความเข้าใจซึ่งมันจะสามารถทำให้เขายกระดับความเข้าใจได้อย่างรวดเร็วบางทีเราอาจจะมีความบานเพียงเล็กน้อยที่จะรับพรสวรรค์นิรันดร์ประเภทความเข้าใจว่าเย่เทียนได้คิดกับตัวเองมันอาจจะไม่มีผู้ตนคนใดที่มีพรสวรรค์นิรันดร์ภายในอาณาจักรเทียนดินแห่งนี้แม้แต่คนเดียวแต่มันก็มีขอบเขตผู้จงโคพันบางคนที่มีพรสวรรค์อวชนระดับสูงสุดดูแม้ว่าตัวตนดังกล่าวนั้นจะหายากไปอย่างมากแต่ถ้าเย่เทียนได้ใช้เวลานานในการค้นหาเขาคงจะสามารถค้นหาพวกมันได้เป็นจำนวนมากอย่างแน่นอนและถ้าหากเย่เทียนทำการคัดลอกพรสวรรค์อวชนระดับสูงสุดได้เป็นจำนวนมากในตอนที่เขาทำการรอมรวมพวกมันนั้นมันอาจจะยกระดับกลายเป็นพรสวรรค์นิรันดร์บางอย่างก็เป็นไปได้ ลองดูในที่แห่งนี้ก่อนก็แล้วกันเย่เทียนได้คิดกับตัวเองและแล้วเวลาหลายปีก็ได้ผ่านไปเย่เทียนได้ขอบเขตผู้จงโคพันคนอื่นก็ยังคงเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์ในที่แห่งนี้แต่ความก้าวหน้าของพวกเขานั้นไม่ได้รวดเร็วมากนักแต่อย่างไรก็ตามนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเช่นกันแม้มันจะมีกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดอยู่แต่ขอบเขตผู้จงโคพันของนิกายเทเฟิงไฮก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้เป็นเวลานานก่อนที่พวกเขาจะสามารถยกระดับกลายเป็นขอบเขตผู้จงโคพันขั้นห้าได้และแม้ว่าจะมีคะแนนสมทบมากมายพวกเขานั้นก็ต้องใช้เวลานานไปอย่างมากในการเข้าใจพวกมันทีละขั้นตอนซึ่งสำหรับขอบเขตผู้จงโคพันนั้นเวลาเพียงแค่หนึ่งใบทินแห่งความมืดหรือสองใบทินแห่งความมืดนั้นเป็นช่วงเวลาอันสั้นเท่านั้นและแม้แต่ช่วงเวลาเพียงแค่หนึ่งหายนะก็ยังถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สั้นไปอย่างมากแต่สำหรับขอบเขตผู้จงโคพันเวลาหนึ่งพันหายนะครั้งใดนั้นถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างยาวนานหลังจากนั้นเย่เทียนก็ทำการพูดคุยกับขอบเขตผู้จงโคพันคนอื่นที่อยู่ในนิกายเทเฟิงไฮและรับโดยทั่วไปเกี่ยวกับเวลาที่ขอบเขตผู้จงโคพันเราดีได้ในการเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์ว่ามันใช้เวลานานเท่าไหร่แม้ว่าขอบเขตผู้จงโคพันทั่วไปจะสามารถเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดหรือสมบัติต่างๆที่มีกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดดูแต่พวกเขาจำเป็นจะใช้เวลาอย่างน้อยสามใบทินแห่งความมืดเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับมันและถ้าหากมีระดับความเข้าใจระดับสูงมันก็อาจจะใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งใบทินแห่งความมืดเท่านั้นแต่ถ้าหากเย่เทียนต้องใช้เวลามากกว่าสามใบทินแห่งความมืดเขาจะสามารถจินตนาการได้ว่ามันนั้นจะใช้คะแนนสมทบมากเท่าไรและบางทีผู้ตนคนอื่นก็อาจจำเป็นจะต้องออกไปทำการรวบรวมคะแนนสมทบเพื่อที่พวกเขาจะสามารถเข้าใจต่อไปได้ดังนั้นขอบเขตผู้จงโคพานของนิกายที่เป็นไฮจุบันบ้าจึงได้ใช้เวลามากกว่าหลายร้อยแห่นะข้างใดก่อนที่พวกเขาจะสามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตผู้จงโคพานขั้นห้าได้หากเราต้องการที่จะความเข้าใจเป็นเวลาหนึ่งนาทีแห่งความมืดเราจำเป็นจะต้องมีคะแนนสมทบอย่างน้อยสามสิบล้านคะแนนซึ่งตอนนี้เรามีคะแนนสมทบเพียงแค่ สองแสนหกหมื่น คะแนนเท่านั้นในตอนแรกเราคิดว่าคะแนนสมทบ สองแสนหกหมื่น คะแนนนั้นมันน่าจะเพียงพอแต่ในเวลานี้มันก็ไม่สามารถทำให้เราเข้าใจกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์ได้แม้แต่ทักษะเดียวด้วยซ้ำเย่เทียนทำการคิดกับตัวเองแต่แน่นอนว่าเขานั้นจะสามารถที่จะตามล่าสัตว์ร้ายแห่นะได้ครั้งแล้วครั้งเล่าเช่นกันซึ่งมันจะทำให้เขานั้นได้รับคะแนนสมทบมากมายมหาศาลโดยการเย่เทียนจะได้ให้ได้คารอกของเขาทำเข้าใจเกี่ยวกับปลาจิวจางต่อไปส่วนร่างกายคารอกอีกหนึ่งตนนั้นจะทำการค้นหาสัตว์ร้ายแห่นะและบางทีเย่เทียนก็ทำการยอมรับภารกิจบางอย่างที่จะสามารถได้รับคะแนนสมทบจำนวนมากแต่งานเหล่านี้มันไม่ได้มีงานที่เขาสามารถทำได้เลยเว้นแต่ว่าเขาจะทำการร่วมมือกับผู้โตภายในกายเทเฟิงไฮซึ่งมันอาจจะไม่เขานั้นได้รับคะแนนมากเพียงพอและไม่จำเป็นจะต้องทำการออกล่าสัตว์ร้ายแห่นะด้วยตัวเองเรายังคงเชื่อถือว่าถ้าหากเราทำการรวมรวมพรสวรรค์อวชระดับสูงสุดจำนวนมากมันนั้นจะสามารถให้กำเนิดพรสวรรค์นิรันดร์ขึ้นมาได้เย่เทียนได้คิดกับตัวเองเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมให้มาชมกันต่อกันในพรุ่งนี้ก่อนนะครับว่าเหตุการณ์ขั้นต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผม เอาละครับถ้าพากันใดก็ขออภัยนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวครับของครับ